ครับเดี๋ยวเราจะมาสาธิตการ test คันเบ็ดผมงอให้คุณดูได้แบบนี้ เห็นไหมครับเนี่ยครับเย่อให้คุณงอได้เห็นไหมครับคันนี้เป็นคัน spin ตีเหยื่อปลอมเป็นคันกาไฟนะครับเดี๋ยวเราจะ test ให้ดูโดยการจับอย่างเงี้ยนะครับเนี่ยคุณไปจับเยอะปั๊บแล้วคุณยื้อเย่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 อเนี่ยครับอ้าว สวัสดีครับผมเฮียคองนะครับคลิปนี้ไม่รู้จะพูดว่ายังไงนะครับไม่รู้จะเป็นปัญหาโลกแตกหรืออะไรมันเกิดขึ้นกับคันเบ็ดเพราะมีนักตกปลาหลายท่านทักกันเข้ามาเยอะเลยนะครับผมเพิ่งซื้อคันไปยังไม่ได้ตกเลยครับผมหยิบออกมาประกอบลองดูคันหักแล้วเราเลยต้องมาทำคลิปเพื่อบอกว่าคันแต่ละคันคันแต่ละรุ่นแต่ละแบบถ้า test หรือการไปใช้การไปดึงโดยผิดวิธียังไม่ได้เอาไปตกปลาเลยคันนั้นอาจจะเกิดความเสียหายหรือหักได้นะครับแล้วเดี๋ยวเราจะมาบอกวิธีที่ผิดในการ test คันและวิธีที่ถูกในการ test คันคันเบ็ดเนี่ยนะครับที่ออกมาวางขายในท้องตลาดที่เรามาตกปลามีหลายแบบที่วัสดุจะเป็นพวกไฟเบอร์เช่นอย่างนี้ครับคันไฟเบอร์จะบ้องใหญ่ๆโตๆอย่างเงี้ยไฟเบอร์ไม่ว่าจะเป็นด้ามยางคันไฟเบอร์ที่ด้ามเป็นด้ามก๊อกเคลือบเรียบร้อยบ้องใหญ่ๆอย่างเงี้ยนะครับแล้วที่สังเกตง่ายๆจะเป็นสีดำหรือจะเป็นสีขาวเงี้ยเรียกไฟเบอร์นะครับที่ด้ามตูดเนี่ยเราสังเกตบางทีร้านค้าไม่ได้บอกว่าคันคือวัสดุอะไรหรือ เป็นคันตันเป็นไฟเบอร์แต่ไม่กวงเหมือนอันแรกที่หยิบให้ดูนะครับอันนี้จะเป็น ไฟเบอร์ตันสีจะออกขุ่นๆใสๆแล้วแต่โรงงานไหนจะผลิตออกมานะครับ มันจะมีน้ำหนักค่อนข้างหนักนะครับเพราะมันเป็นไฟเบอร์ตันแล้วเราก็มาพูดถึงพวกคันตกปลาทั่วๆไปพวกคันกาไฟหรือคันหน้าดินหรือคันตีเหยื่อปลอมที่ผมหยิบนี้เห็นไหมฮะ blank เรียวเล็กจะค่อนข้างบางนะครับวัสดุที่ทำมันเป็นกาไฟคุณสมบัติของกาไฟมันคือเปราะ อธิบายก่อนนะครับเปราะนะครับ ไม่แข็งแต่ power lift power lift ก็คือ action ของการดีดตัวของ blank ที่เป็นกาไฟมันจะดีดังนั้นเนี่ยเวลาเรา test คันอะไรเนี่ยคันกาไฟเนี่ยสำคัญมากนะครับเนี่ย ที่ผมหยิบมานี่คือแบรนด์หลากหลายเราไม่เจาะจงนะฮะเป็นแบรนด์อะไรเราอย่าไปคำนึงแบรนด์นี่เป็นการทำถ่ายทำให้ดูเท่านั้นว่า blank อ่ะมันเป็นลักษณะนี้เราจะไม่พูดถึงแบรนด์ใครแบรนด์ใดเลยนะครับเป็นการทดสอบให้ดูเท่านั้นนี่คือคันกาไฟเหมือนกันนะครับแล้วคันต่อไปมันก็คือจาก blank กาไฟแล้วซึ่งเป็น blank กวงแล้วมันยังมี solid solid คืออะไรคือ blank กาไฟแต่ตัวนี้เป็นกาไฟตันครับ solid นะครับอันนี้คือ solid เดี๋ยวผมจะมาพูดถึงให้ฟังเริ่มเลยนะครับจาก solid solid เป็น blank กาไฟตันเพราะมันตันทั้งคันนะครับมันไม่มีกระดูกดังนั้นคัน action ผมให้ดูก่อนนะครับนี่คือ blank กาไฟ solid นะครับผมจับปลายให้ดูนะครับนักตกปลาไม่รู้จะคิดว่ามาทำแบบผมได้นะครับคุณต้องรู้ก่อนว่า blank ตรงนั้นน่ะเป็น blank อะไรอย่างผมจับเนี่ย solid ผมงอให้คุณดูได้แบบนี้ ในคลิปที่เขางอโฆษณาขายนี่ฮะ blank solid นี่เขางอได้แบบนี้ เป็น blank กราไฟต์ตันแรงดีดตัวสูงสามารถงอได้แบบนี้แต่อย่ามา test เหมือนผมนะครับการ test แบบนี้เป็นการ test ที่ผิดนะครับผมบอกก่อนแต่ที่ผม test ได้เพราะ blank ตัวนี้เป็น blank ตันเป็น blank กราไฟต์ solid ผมถึง test แบบนี้ได้นะครับถ้าคุณไม่รู้เป็น blank กราไฟต์กลวงคุณมา test แบบนี้ไม่ได้แล้วมาดูคันตันไฟเบอร์ตัวนี้เป็น blank ตันนะครับแต่เป็นไฟเบอร์แล้วเวลาเสียบคันนะครับคุณต้องเสียบให้ตรงนะฮะให้ไกด์ตรงกันนะครับทั้งบนและล่างนะครับเสียบให้สนิทแล้วเวลางอเนี่ยผมจับได้เพราะอันเนี้ยมันเป็น blank ตันผมงอให้คุณดูได้เห็นไหมครับเนี่ยครับเย่อให้คุณงอได้เห็นไหมครับมันไม่หักเพราะมันตันแต่ถ้าเป็น blank ไฟเบอร์กลวงคุณมางอแบบนี้มีสิทธิ์หักนะครับแล้วเวลาเอาคันออกนะครับจากด้ามนะครับอย่าไปดึงดึงเพราะมันเป็นสูญญากาศตรงด้ามเสียบคุณต้องบิดเล็กน้อยพร้อมดึงนะครับเนี่ยบิดเล็กน้อยพร้อมดึงเนี่ยครับมันจะออกง่ายนะครับ โอเคเรามาพูดถึงคันทั่วไปส่วนคันไฟเบอร์ก็รู้อยู่แล้วว่ามันเป็นไฟเบอร์คุณสมบัติของไฟเบอร์นะครับคือเหนียวแต่ power lift ไม่มี power lift ไม่มีหมายความว่าอะไรอย่างคุณอัดปลาเนี่ยคุณออกแรงเยอะ 100% คันมันก็ไม่ดีดให้คุณคุณก็ต้องออกแรง 100% ในทางกลับกันคุณสมบัติของกาไฟ คุณออกแรง 50% อีก 50% คันมันจะช่วยดีดตัวขึ้นมาเขาเรียก power lift นะครับไอ้นี่งอได้บางส่วนนะฮะเบาๆไฟเบอร์มันเหนียวมันก็เลยจับ action ดูได้แต่อย่าไปจับโน้มเข้าหาตัวนะครับเวลาดึงก็เหมือนกันนะครับนี่ใช้บิดเอานะครับตั้งไกด์ให้ตรงแล้วบิดบิดบิดแล้วดึงถึงออกนะครับดังนั้นผมมาอธิบายให้ฟังแล้วนะครับเรื่องคันไฟเบอร์กลวงคันไฟเบอร์ตันนะครับอธิบายไปแล้วนี่คือคันไฟเบอร์นะครับเดี๋ยวเราจะมาสาธิตการ test คันเบ็ดคันนี้เป็นคัน spin ตีเหยื่อปลอมเป็นคันกาไฟนะครับเดี๋ยวเราจะ test ให้ดูโดยการจับอย่างเงี้ยนะครับ เนี่ยครับโอ้ยตายหักแล้วครับเห็นไหมครับกระเด็นเลยครับอันเนี้ยนี่คือการ test ที่ผิดนะครับ test แบบผมนี้มัน test ไม่ได้นะครับมันหักเลยเห็นไหมครับนี่คือการ test ที่ผิดเห็นไหมครับเหลือแค่นี้ วิธีนี้ห้ามนักตกปลา test เหมือนผมเด็ดขาดนะครับมันหัก แล้ววิธีต่อไปผมจะหยิบอีกคันให้ดูนะครับเราอย่าไปสนว่ามันเป็นคันยี่ห้ออะไรนะฮะเป็นวิธีการ test คันให้ดูอีกหนึ่งวิธีหนึ่งวิธี นะครับ โอ้ยลูกค้ากอเอ็นเสร็จใส่รอกเรียบร้อยนะครับกอสาย N หรือสาย PE เสร็จนะครับเนี่ยฮะเรียบร้อยแล้วเนี่ยปกติผมใส่สายเข้ามาแล้วไม่มีอะไรอยู่เงี้ยอยู่ดีคุณวางกับพื้นโดยการที่มีรอกอยู่ที่ Resist ที่ใส่นะครับแล้ววางไว้เฉยๆแล้วการรู้เท่าไม่ถึงการเนี่ยครับคุณมาจับคันเพื่อจะยกดูอ่ะ จริงๆแล้วคุณต้องจับตรงนี้ยกจริงไหมฮะรอกก็ไม่มีการเสียคันก็ไม่มีการหักแต่คุณไม่จับครับคุณมาจับคันอย่างเงี้ย แล้วเพื่อที่จะยกคันเบ็ดมาจับแต่คุณมาจับปลายอย่างเงี้ยยกนะครับ ยกขึ้นนะครับคันหักติดมือเลยนะครับอันนี้เป็นวิธีที่ไม่ควรทำนะครับแล้วก็อีกประการการเทสคันคุณจับไม่ถึงแล้วคุณมาจับครึ่งคันอย่างนี้แล้วคุณเอามือจับตรงนี้ตรงปลายโดยการกำเข้าไปแล้วคุณจับงอคุณจับงอลงอย่างเงี้ยมันเหมือนเด็ดกิ่งไม้หรือจับคันหักนะครับอันนี้เป็นวิธีที่ผิดนะครับวิธีที่ถูกเวลาเทสคัน คุณต้องจับปลายสายให้อีกคนหนึ่งดึงนะครับปลายไกด์เนี่ยโดยเนี่ยผมให้พี่เล็กมาช่วยจับอย่างนี้นะครับแล้วคุณอยากจะ test นะครับคุณก็จับยกขึ้นไปอย่างนี้ฮะเนี่ยฮะเนี่ยเขาดึงให้ดูเห็นไหมครับไม่มีการหักนี่คือการ test action ของคันเห็นไหมครับเนี่ยเขาดึงให้ดูเลยไม่มีการหักเห็นไหมครับนี่คือวิธีการ test คันหรือ action คันที่ถูกต้องนะครับจับปลายคุณไม่ถึงหรอกครับคุณจับนี่แล้วคุณไปจับอย่างเงี้ยมือคุณไม่ถึงแล้วคุณก็จับดึงเข้าหาตัวอันนั้นน่ะคือข้อผิดพลาดในการ test action คันนะครับบอกก่อนว่าดึงเข้าหาตัวผิดนะครับแล้วเดี๋ยวดูต่อไปนะครับลูกค้า ประกอบคันเรียบร้อยนะครับเปิดหน้ารอกโอ้ยเอาสายร้อยเลยนะครับแล้วเดี๋ยวเรามาดูกันว่า test วิธีนี้แล้วเป็นยังไงนะครับคุณเล็กดึงปลายสายแล้วให้ดูนะครับ นะดึงไว้อย่างนี้ ปกติจับสายลงมาเลยต่ำลงมาเลย นี่ครับเนี่ยนี่คือการเช็คคันที่ถูกต้องนี่เขาดึงแบบนี้เห็นไหมครับนี่คือคันที่ถูกต้องเนี่ยดึงแบบนี้นี่คือการ test คันที่ถูกต้องไม่หักนะครับโอเคเอาสายออกไปเลยดึงมา โอเคคุณร้อยสายเสร็จนะครับคุณอยากจะ test คันโดยการรู้เท่าไม่ถึงการคุณประกอบเหยื่อเสร็จแล้วหรือไม่ว่าเป็นเหยื่อปลอมต่างๆแล้วคุณจับเหยื่อปลอมไว้สมมุติตรงนี้เหยื่อปลอมนะครับคุณจับไว้แล้วการ test คันโดยการคุณดึงเข้าหาตัวดูนะครับวิธีการที่คุณ test คัน นะครับ ดูที่ปลายตรงนี้นะครับคุณดึงคันเข้าหาตัวแบบนี้ เนี่ยคุณดึงอย่างเงี้ยนะครับบางคน test คันเนี่ยครับไม่ได้ดูนะครับกาไฟเนี่ยมันมีกระดูกนะครับเหมือนคนเราที่มีกระดูกสันหลังคุณก้มตัวลงไม่ล้มไม่เป็นไรคุณลองหงายท้องไปดิครับล้มตึงเลยคันนี้ก็เหมือนกันถ้าคุณ test คุณไม่ดูคุณไปจับเยอะปั๊บแล้วคุณยื้อเยอะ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 เนี่ยครับอ้าวนี่ไงครับหลุดติดมือเลยเห็นไหมฮะคันหักได้เห็นไหมครับนี่คือการที่คุณเย่อไม่เป็นแล้วคุณ test คันเห็นไหมครับ test คันโดยการดึงอย่างเดียวโดยที่คุณไม่รู้จักนะครับว่าคันเนี่ยมันมีกระดูกคุณบิดกระดูกนิดเดียวนะครับคันหักเปาะติดมือเลยเห็นไหมครับเนี่ยสายเสยขาดกระจุยเนี่ยฮะ นี่เป็นการ test คันที่ผิดพลาดนะครับโดยการดึงเข้าหาตัวเนี่ยไม่ได้ยิ่งถ้าเป็นคันแข็งฮะหักป๊อกเลยทันทีนะครับนี่เป็นคันอ่อนก็ยังโอเคยังดึงให้ดูหลายทีว่ามันดึงอย่างนี้ไม่ได้นะครับนี่คือการ test คันที่ผิด โอเคนะครับเดี๋ยวผมจะเสริมให้อีกนิดนึงผมเน้นเลยนะครับเป็นคันตีเหยื่อปลอมเพราะคันตีเหยื่อปลอมเนี่ย blank อ่ะหนึ่งจะบางน้ำหนักเบา blank ตีเหยื่อปลอมที่เป็นกราไฟต์เวลาคุณวัดปลานะครับจากในระยะคุณวัดปลาในระยะการกอสายมาแล้วปลากินในระยะ20 เมตรปลาวัดมาปุ๊บคันไม่หักไม่เป็นไรเลยเพราะปลากินในระยะ20 เมตรนึกออกไหมในแรงดึงที่คุณวัดปลาเท่านั้นแต่เมื่อไหร่ที่คุณกอเหยื่อปลอมเข้ามาปลามากินในระยะ5 เมตรคุณตกใจคุณวัดแรงเท่ากับที่คุณวัด20 เมตรคันมันเกิน action คันของ weight คันหักได้นะครับผมต้องอธิบายตรงนี้ให้ฟังก่อนเพราะนักตกปลาหลายท่านแล้วอะเฮ้ยผมวัดปลาไป 4-5 ตัวไม่หักแต่พอมาวัดระยะใกล้ๆก็คันมัน action มันเกินไงครับ action ที่คุณวัดปลาเนี่ยพอคุณวัดเนี่ยกว่าแรงดึงเนี่ยจะส่งไปถึงตัวปลาในระยะ 20-30 เมตรแรงตรงนั้นมันก็จะไม่ค่อยมีมากแต่เมื่อคุณวัดปลาในแรงเท่าเดิมในระยะแค่5 เมตรพอคุณวัดปุ๊บมันส่งถึงตัวปลาเลยถ้าเป็นปลาใหญ่หรือปลาหนักเกินปั๊บมันหักได้แล้วก็อีกอย่างหนึ่งการยกปลาถ้าคุณเห็นปลาที่มีน้ำหนักมากๆว่าจะยกปลาขึ้นมาบ่อเหมือนการ test ที่เขา test ยกปลาให้ดูอย่าไปทำตามนั้นนะครับเพราะว่าการที่เขา test คันในวัสดุที่อยู่นิ่งที่เขายกของยกขวดน้ำมั่งยกพวกลูกตุ้มเหล็กมั่งวัสดุนั้นอยู่นิ่งไม่ได้เคลื่อนที่นะครับแต่การที่คุณยกปลาเวลาคุณยกพ้นจากน้ำปลาจะดิ้นสะบัด action คันน่ะมันมีกระดูกครับมันบิดมันสะบัดได้นะครับทำให้คันหักได้แล้วมันไม่จำเป็นนะครับที่ต้องเป็นปลาใหญ่หรือปลาเล็กปลาเล็กๆนี่ก็หักได้นะครับเพราะคุณยก action คันมาแล้ว action คันมันโค้งเกิน weight ของคันมันก็หักได้ดังนั้นผมแนะนำให้ลากปลาเนี่ยเกยตลิ่ง นะครับแล้วเอา gripper ไปจับหรือเอาสวิงไปช้อนผมว่าจะดีกว่าสรุปเลยนะครับว่าอุปกรณ์ตกปลาทุกอย่างไม่ว่ารอกหรือคันมันไม่มีอะไรที่สมบูรณ์ถึง 100% ความเหนียวความแข็งหรือการใช้งานมันจะอยู่ประมาณ 70-80% ของอุปกรณ์ไม่มี 100% นะครับอีก 20-30% ขึ้นอยู่กับนักตกปลาหรือคนเล่นคนนั้นนะครับยังไงผมก็ฝากคลิปนี้ไว้ด้วยนะครับเป็นการแนะนำอาจจะได้ความรู้ไม่มากก็น้อยนะครับยังไงก็ฝากกดติดตามกด Subscribe และก็กดกระดิ่งให้ผมเพื่อรับชมคลิปดีๆของผมต่อไปด้วยนะครับยังไงคลิปนี้ผมก็ลาไปก่อนนะครับ
ฝากน้าๆด้วยนะคะ อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อไม่ให้พลาดในการรับชมวิดีโอใหม่ๆของเราด้วยนะคะ